สวัสดีครับผมสิบตำรวจเอกปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าครับชายคนนี้ครับจอดในที่ห้ามจอด
เจ้าของรถคันนี้เขาตื่นสายครับสายมากเลยครับกำลังจะรีบไปทำงานครับก็ปกติแต่มันไม่ปกติตรงที่รีบแล้วมาจอดทำไมตรงนี้เขาห้ามจอด
โอ้ยตื่นสายตื่นสายจะไปทำงานไม่ทันแล้วเนี่ยท้องไส้ก็มาปั่นป่วนอีกโอ้ยแวะซื้อขนมปังกินสักก้อนเว้ย รีบซื้อรีบไปแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเขาห้ามจอดตรงนี้เขาห้ามจอด เอา
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วสาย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 แล้ว โอ้
นี่ไงบอกแล้วว่าเขาห้ามจอดโดนล็อกล้อเลย
เฮ้ย โอ้โหยเฮ้ยทำไมมันซวยอย่างนี้วะเนี่ยงานก็ไม่ทันจะมาโดนล็อกล้ออีกทำไงวะเนี่ยโอ้ย ต้องนั่งแท็กซี่ไปโรงพักเสียค่าปรับอีก โอ้
เออใช่ไป
แท็กซี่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 
แล้วพอไปจ่ายค่าปรับเสร็จก็กลับมารอตำรวจมาปลดล็อกให้ครับ
โอ้ย ดูดิ อุตส่าห์เรียกแท็กซี่ไปโรงพักเสียเวลาตั้งนานกว่าจะได้กลับมาที่รถเนี่ย ตากแดดไปชั่วโมงชั่วโมงรอตำรวจก็ยังไม่มาโอ้อะไรวะทำไมมันซวยอย่างนี้วะเนี่ย
เอานานไปอีกโชคร้ายจริงๆเลยบ่นไม่เลิกเลยจนคนมองกันใหญ่แล้ว
มาแล้วโอ้โห อะไรเนี่ยคุณตำรวจผมไปเสียค่าปรับมาตั้งนานแล้วทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมเพิ่งมา
เอา
ผมเสียการเสียงานเสียสุขภาพเสียอะไรทุกอย่างเนี่ยมันจะอะไรนักหนาเนี่ยทำไมเพิ่งมาเนี่ยฮะโอ้โหทำเป็นเหนื่อยทำเป็นเหนื่อย
โอ้โห โอ้ย โอ้มันบ่นอยู่ได้
โอ้คุณตำรวจดูนี่ผมเสียเวลาขนาดไหนงานผมเสียหายใครจะรับผิดชอบคุณตำรวจจะรับผิดชอบไหวไหมฮะ
ดู ยิ่งร้อนๆอยู่เนี่ยดูดิโอ้โห
ฮะ ครับเอารีบไขดิรีบไข
โอ้โหแดดเปรี้ยงขนาดนี้ <laughs> มันยังบ่นอยู่อีกดู ร้อนนะเว้ยเฮ้ย
โอ้โหหงุดหงิดเว้ยหงุดหงิดเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้ายตำรวจเมาแดดล่วงไปแล้ว
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันด่าตำรวจยังไม่พอมันเตะตำรวจหงายท้องสลบไปเลยนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่พี่ไม่ใช่ผมไม่ทำผมไม่ทำ
เฮ้ยไม่เตะไม่เตะเขาล่วงไปเองอธิบายด่วนอธิบายด่วน
ทำผิดกฎหมายแล้วยังทำร้ายตำรวจอีกเร็ว
ผม ผมเห็นนะมันด่าตำรวจนะยังไม่พอนะเนี่ยพอตำรวจเขาเผลอนะมันเตะตำรวจหงายท้องเลยไม่ใช่ผมไม่ทำผมไม่ได้ทำไอ้ชั่วไอ้เลวผม
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย โอ้
เอากระทืบมัน
เฮ้ยมาแล้วอธิบายดิพูดเขาเป็นลมไปเองไม่ได้เตะเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเขาไม่ได้ทำอะไรแค่บอลโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยพังโอ้ยอุ้ยฟังเขาบ้างเฮ้ยโอ้ไม่ได้เตะไม่ได้เตะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ทำผมไม่ได้ทำ เฮ้ยพอเฮ้ยไปดูพี่ตำรวจดิไปดูพี่ตำรวจดิชั่ว
โอ้ล่วงไปแล้ว โอ้โห
โอ้ย ทำไมวันนี้กูโชคร้ายอย่างงี้วะเนี่ย
เห็นด้วยว่าโชคร้ายโชคล้วนๆเลยร้ายหนักๆด้วยโอ้โหสงสารว่าแนะนำว่าตายไปเกิดใหม่จะได้เปลี่ยนวันเดือนปีเกิดเปลี่ยนดวงเปลี่ยนโชคไปซะเลยมีทางนี้ทางเดียวอะเนาะ
โดนล็อกล้อเสร็จแล้วก็ไปจ่ายเงินที่สน.ครับเปรียบเทียบปรับมารอที่รถเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่ปลดล็อกด้วยความที่โมโหครับบ่นเสียงดังครับวันนั้นร้อนมากครับหน้ามืดแกะที่ล็อกล้อครับแล้วก็หงายหลังตึ้งไปเลยครับประชาชนนะครับเห็นก็นึกว่าเตะเจ้าหน้าที่ตำรวจครับก็เลยมาดูมุงกันเต็มครับผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรพี่ผมไม่ได้ทำเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขอขอบคุณ 10 ตำรวจเอกปฏิพันธ์โชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าเจ้าของเรื่องตำรวจเป็นลมเอง